Hello.
เอา แล้วมันจะได้กินไหมเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว เฟ้ง
Banana boat นี่ นี่ เอายื่นแบบนี้เลย ไม่จับ จับ อ๋อ นั่นไง หยิบ
เอ้มา
นี่ จับแบบนี้นะ
นี่กวาง
Cov no mov lwj. Kub mov lwj mas, kub mas, Feej thwv tas kaj xwb. Kub mov lwj mas zoo nkauj kawg.
อุ้ย ตัวนี้มีขาว เอาพี่เกณฑ์ แกตัวใหญ่สุด
อันนั้นเขาเรียกว่าตัวผู้
ใช่
ที่เหลือเป็นตัวเมียหมดเลย ตัวผู้หนึ่ง
ตัวเมีย มันมีตัว แต่มันมีตัวเมียเต็มเลยอะ
แล้วน้ำมันอยู่ไหนอะ ไม่กลัวมันแห้งตายเหรอ
ตัวน้ำก็บ่อนี่ไง
เอ้ย มันอยู่ใน
ของ
มันหลับแล้ว
เอ้ย เลือดตาละตาละ คุณแม่ คุณ
Txiv, ผลไม้ของแท้ลูก
เฮ้ย โคตรสวย โคตรน่ากินนะ แต่น่ากินนะ เก็บเอาไว้กินที่บ้านกินนะ เก็บเอาไว้กินที่บ้านจะเก็บ มันถึงกินอ่ะ
ไม่ต้องเก็บ
แม่น่ากินอ่ะ แม่เก็บเอาไว้กินที่บ้านนะ น่าพอนะ แม่มันน่าอะไรอ่ะ อร่อยนะ
Txiv zoo nkauj kawg. Tej lub lab lab li na.
ไปแล้ว
ไป
แม่เอาไหม
แม่ไม่เอาครับ
เอาดิ มันอร่อยนะ
ไม่ได้กินเลย ไม่เอา
รู้จักเต่า หัวฟ้าที่ เฮ้ย เฮ้ย ตะลอบ ตะลอบ เฮ้ย ตะลอบ ตะลอบ เออ มันน่ารักอะ
กล้วย
ตะลอบ ตะลอบแบบที่เขาเอามาตลาดอะ เฮ้ย เต่า เจ๊ไหม ใช่เจ๊ไหม ใช่เจ๊เปล่า ไอ้ดูนี่เปล่า ที่มาตลาด แต่เท้าอะ น่ารักอะ
Yuav coj me nyuam mus saib tus ntxhw pem no no na. Noob Pib los? Kuv tus me nyuam tuaj tuaj nws paub lub npe.
ไม่ต้องไปใกล้ๆนะ ห้ามไปใกล้ๆ เอาแตงกวาให้ เอาแตงกวาไป เออ โดนโซ่อยู่ ใช่ เอาไป เอานิ้วไปเลย นี่ แรงๆ สิ สงสาร เออ พี่ดูแลสงสารหรือเปล่า พี่ดูแลแหละ โอ้ แรงๆ เอาแตงกวาให้ เอาแตงสิ เออ อย่างนี้แหละ ตัวใหญ่ๆ นั่นเลย ไล่ๆ ชิวๆ แรงๆ ไป ไม่ต้องไปใกล้ๆ นะ บอกว่า ทาแรงๆ หน่อยสิ มันไม่ ไม่ต้องไปใกล้ๆ ช้างนะ
เฟยไม่ต้องไปใกล้ๆ นะ อยู่ตรงนี้อย่างเดียว
พี่ทำไมตามแต่มันทำไมตามโอ้ด้วยอ่ะ แต่ตามน่าจะเดินตามรถนั่นแหละ น่าจะเดินตามรถ เจ้า เจ้าครับ เจ้า เจ้าครับ เจ้า
Muab แตงกวา rau nws.
โอ้ย ไม่เป็นไร เห็นไหม มีโซ่อยู่ มา น้องช้างมาไม่ถึง
ถ้าไปใกล้ๆ แล้วมันจะตี
เนี่ย ลุกขึ้น ลุกขึ้น ยืนตรงนี้ได้อะ เฟยยืนตรงนี้ได้ เห็นไหมที่
เนี่ย น้องเขาเต้นอยู่เนี่ย ชื่อโชว์ความสามารถพิเศษ มันก็เลยจั่ว
เออ Xib teej a. Feej koj teej.
เต้นเร็ว เต้นเร็ว
เขาเป็นน้อง เขาเป็นน้อง
เขาเป็นน้อง
เต้นเร็ว เต้น เต้นเร็ว
เออ เออ จริงด้วย
พี่ช้าง น้องช้างชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อคำน้อย
แม่ครับ แม่กล้วยครับ เอาชื่อว่าน้องตะปอย
น้องคันน้อย
น้องคำปอย
น้องคันปอยได้ไง
คำน้อยหรือว่าคำน้อย คำน้อย
คันน้อย
เอาเฟ้งเต้นเร็ว เฟ้งเต้นเร็ว
เฮ้ย เบาๆ สิ ไปไกลเกินอ่ะ
ถ้าใจไกลเขาจะเจ็บขา
เฟ้งเต้นนี่ ช้างเต้นแล้วเนี่ย เต้น
เต้นเลย โอ้ย
Allez, tu peux, tu peux, tu peux, tu lui lances.
ฝรั่ง kuj tuaj.
Faut que tu te mettes un petit peu.
โอ้ ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว
Attention, attention, attention.
ไปโยนให้โดนสิ ไม่ ไปโยนไปให้ ยืน ยืนแล้วก็จะได้โยนให้น้องได้ เออ โยนไปไกลหน่อย เออ อย่างนี้สิ
Il est agile avec sa trompe, hein.
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้
น้องบิ๊กไบค์เป็นลูกค้างแวนที่กำพร้าแม่
เป็น
ยังกินนมอยู่
เขาเป็นเด็กอยู่นะ
เขายังเป็นนม
กำลัง บอกว่าไม่ใช่ค้าง
กินนมอยู่และกำลังหัด
เป็น เฮ้ยแม่
ยอดใบไม้
เขาชื่อว่าปินเป็น ปินเป็นจ๋า
เออ
ปินเป็นจ๋า ปินเป็น
มันจะเป็นโรคซึมเศร้านะ
แต่มันน่าทำ
Coj me tuaj saib. Coj me tuaj saib ntxhw. Hov ne. Feeb, kuv tus me ntxawg mas tseem mus ntsug tus coj khoom xwb has lus tseg tseg tod. Tsis tau lug hauv na. Cuam txais txais ntoo tim no, cuam mas cuam tag tag li los. Cuam, cuam tsis yog xim dlawb, puas tab muaj ib tug xim dlawb, ob tug dlawb cuam. Tam no muaj ob tug dlub dlub, puas tab ob tug dlawb dlawb os. Cov ntawm no yog lom kub na, lom kub mas tej tug lub lub kaug lab quas ploog li. Lom kub.
Let's go see. Is it macaw?
มีเต่าฮะ
เต่า เฮ้ย เต่าอยู่นู่น
เต่าอยู่ตรงนู้น Ob tug taum nyob tim nuav.
เต่า เต่านา เต่า เต่าเล็กเตอร์
Hnub no me nyuam yuav kom moog saib tsaj no, coj me nyuam moog saib tsaj ua si. Peb thaim le nuav rau peb suav qhov dlawg saib, peb saib le nuav ib tsoom me phooj ywg ntxim hlub, sib ntsib dua daim khib maim maim na.